โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แล้วก็อยู่กับ เกม GTA V Online นะครับ กับผมคนเดิม AgenK นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจเหมือนเคยครับ ภารกิจหาเงินง่ายๆ ชื่อว่าภารกิจWar of อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูชื่อก่อนนะ ไอภารกิจนี้สามารถรับได้ที่เจอราดนะครับ คนเดิมคือโทรศัพท์ไปที่เจอราดแล้วก็สุ่มเอาครับ แต่ผมไม่รู้เงื่อนไขนะว่าต้องเวลเท่าไหร่ถึงรับได้ ชื่อภารกิจก็คือ War at Price ครับ เป็นภารกิจเหมือนเดิมครับ ไปเอาของไปเอาสินค้า ส่ง ให้เจอราดแล้วก็รับเงินเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมมารออยู่ตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันใกล้กับที่ทำภารกิจ คือจะได้ไม่ได้เสียเวลาแบบว่า ไปกลับเนาะ ขับรถไปขับรถมา แล้วก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ภารกิจจะทำแบบประมาณว่าไม่เกิน4นาทีไม่เกิน5นาที แต่ไม่ต่ำกว่า4นาทีนะ งั้นผมเริ่มเลยดีกว่า ไปที่ job pay job เนาะ ภารกิจนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ เล่นได้ 1-4 คนนะครับ confirm แล้วก็ปรับไปที่ความยากระดับ 5 นะครับ จะได้คูณ 1.5 EXP กับเงินด้วย แล้วก็ซื้อเกราะ ซื้อกระสุน แล้วเราก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่มได้เลย ก่อนเริ่มเนี่ยจับเวลาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกดเริ่มเลยแล้วกัน จับเวลา ที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้นี่ได้ประมาณ 9,000 นะ 9,000 อัพ แต่ไม่แน่ใจว่าจะถึงหมื่นไหมนะ เห็นมันได้พอๆกับ ไอ้อะไรนะ เพราะว่าไอ้ โบอัพ ผมก็เลยเอาลองอันนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้ มุกเดิมนะครับ มุกนี้มุกเดิมเลย เข้าไปทำเป็นแบบเหมือนหาเรื่อง เข้าไป จะใช้รถคุรุมะยิงเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ หรือใช้แบบยิงระยะไกลเข้ามาได้ sniper ยิงอะไรเงี้ย อ้าวงานนี้โคเคนร่วงอยู่กลางดงเท้าแล้วครับ เผลอชนตัวถือโคเคนไปซะงั้น ไม่เป็นไร เราต้องเก็บกวาดให้หมดก่อน ปกตินี่คือเราไม่ต้องฆ่าไอ้คนที่ถือสินค้านะ เราแค่แบบว่าทำเป็นยิงให้มันวิ่งหนีอย่างเงี้ย แล้วเราก็ออกไปเก็บข้างนอกได้จะได้ไม่เปลืองเวลา ก็ลงไปเก็บเลยแล้วกันเสี่ยงกระสุนหน่อย ได้สินค้าแล้วเราก็ ออกขับออกไปเลย กลับทางเก่า ตอนนี้ก็1นาที20วิแล้วนะครับผมก็จะไม่ให้เกิน4นาทีครึ่ง แล้วก็ไม่ให้ต่ำกว่า4นาที จะได้รู้ว่ามันจะได้คุ้มเท่ากับโบอัพไหม โบอัพ2นะ มันก็จะมีคนมาอย่างเงี้ย มาขับขัดขวางเราไม่ให้เราไปถึง เป้าหมาย ถ้าไม่เล่นรถกันกระสุนและรถธรรมดาก็จะยากหน่อยอ้าวล่วงไปแล้วหนึ่ง ก็ขับชิวๆครับไม่มีอะไรมาก ใครมาเราก็ยิงแค่สกัดไว้เฉยๆไม่ต้องเอาให้แบบให้ถึงจะให้แบบ ให้มันล่วงมอเตอร์ไซค์พออะไรอย่างงี้ ยิงสกัดเฉยๆ เนี่ยให้มันแบบว่า ล่วงมอเตอร์ไซค์ เอาไม่โดน ช่างมันแล้วกัน เพราะไงมันก็ไล่เราไม่ทันอยู่แล้ว ตอนนี้2นาที30แล้วนะครับว่าจะดูว่า จะได้เท่าไหร่กันเชียว จะถึงหมื่นไหม หรือจะไม่ถึงมาดูกันครับว่า ได้ยอดตามที่เราต้องการไหม ถือว่าคุ้มค่ากระสุนกับโบอัพนะถ้าสมมติมันได้เกิน 9,600 นะ ตรงที่ว่าเราใช้แค่ปืนยูซี่หรือไม่ก็ปืนสั้นอ่ะ มันก็จะประหยัด ค่ากระสุน ว่าโบอัพนี่ใช้เป็นระเบิด stick bomb นี่มันตกลูกละ600ถ้าค่ากระสุนในนี้ถ้าเรายิงแค่ตัว2ตัวหรือไม่ยิงไม่มากเนี่ย มันก็จะไม่ถึง600ก็จะถูกลงมาอีก แล้วก็ขับไปเรื่อยๆถึงจุด mark แล้วก็เสร็จภารกิจตอนนี้อยู่ที่3นาที31วินะครับ ผมจะไม่ให้เกิน4นาทีครึ่ง เหลืออีกระยะทางอีกประมาณครึ่งหนึ่ง กับเวลาอีกครึ่งนาที ตอนนี้3 นาที 48นะครับ อ้าวเลยซอย 4 นาทีเป๊ะๆแต่4 นาที 10 วิเดี๋ยวผมลงไป เข้านี้เลยละกัน4 นาที 8โอเค4 นาที 11 วิมาดูกันนะครับว่า จะได้ค่าตอบแทนคุ้มเท่าโบอัพ2ไหม
Uh-huh. Great.
เนี่ยมา ได้มากกว่า300ครับย้ำนะครับว่า300ก็เป็นภารกิจตัวเลือกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากเล่นไฮหรือแบบไม่มีคนไม่มีทีมเล่นไฮ เสียเวลาเล่นไฮเงี้ยก็คือ4 นาที 10 กว่าวิเนี่ย ก็ได้ประมาณนี้ละ 9,900 เกือบหมื่นเลย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คนสามารถแบบว่า เลือกเล่นได้เนาะ โอเคครับวันนี้ก็คิดว่าทุกคนคง ได้รับชม และสนุกกับคลิปที่ผมเล่นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ